เกษตรพารวย
กินลมชมวิว วับวิวเมื่อเจอคนงาม อยากจะขอ ไต่ถาม
ไผ่กวนอิมเป็นไม้มงคลนามซึ่ง ชาวจีนถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ใช้สำหรับบูชาเทพเจ้าหรือประกอบพิธีทางศาสนา ไม้มงคลนามที่เชื่อถือกันว่า ถ้านำเข้าบ้านหรือมีไว้ในบ้านจะเป็นการนำเงินนำทองนำโชคลาภเข้ามาในบ้านและจะอยู่เย็นเป็นสุขตลอดไป สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับสวัสดีไปถึงลูกๆหลานๆเกษตรกรรุ่นใหม่ด้วยนะครับวันนี้ลุงเผาจะเอาเรื่องของไผ่กวนอิม พันไม้แห่งความเป็นสิริมงคลนะครับนำมาบอกเล่านะครับทั้งเรื่องการผลิตและเรื่องการตลาด ไปเยี่ยมสวนของคุณวรารัตน์วงชัยยานะครับตั้งอยู่ที่ เลขที่172หมู่3ตำบลแม่อิงกิ่งอำเภอภูกามยาวจังหวัดพะเยา ซึ่ง เธอก็ได้ให้ข้อมูลในเบื้องต้นนะครับว่าไผ่กวนอิม ปลูกมาได้หลายปีแล้วแล้วก็เริ่มต้นก็ศึกษามาจากที่อื่นก่อนก็คือที่จังหวัดเชียงรายซึ่งรู้สึกว่าเชียงรายมันก็จะเป็นแหล่งใหญ่ในการ ปลูกไผ่กวนอิมในยุคบุกเบิกด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับ คุณวรารัตน์บอกว่าตนเองเป็นคนที่ชอบทำงานชอบการศึกษาไม่ชอบอยู่นิ่ง เมื่อได้ข่าวเรื่องไผ่กวนอิมก็ ไปเรียนรู้มานะครับแล้วก็ไปศึกษาเรื่องทางด้านการตลาด ในช่วง แรกๆนั้นนะครับทราบว่าที่ตลาดปากคลองที่กรุงเทพนั้นก็ขายดีมากแล้วก็ เป็นอาชีพเสริมรายได้ที่ดี ที่สวนไผ่กวนอิมของคุณวรารัตน์เนี่ยนะครับก็แต่งเอาไว้ สวยงามหลากหลายทีเดียวนะครับทั้งเรื่องของผลิตภัณฑ์ด้วย เธอบอกว่า2 ปีมานี้ได้พัฒนารูปแบบและการจัดแต่งไผ่กวนอิมไปพอสมควร มีแรงงานมาช่วยงานเพิ่มขึ้นหลายคน จากที่เคยปลูกแล้วตัดต้นขายซึ่ง รายได้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับปลูกและตัดต้นขายนั่นนะครับสู้นำมาแปรรูปไม่ได้ถือว่าอย่างนั้น แรกสุดปลูกไว้3ไร่ลงทุนไปไร่หนึ่งตก ขออภัยนะครับคือแรกสุดปลูกไว้3ไร่ลงทุนไปทั้งหมดนะครับประมาณ 60,000 รวมแล้วตกประมาณไร่ละ 20,000 บาทนะครับรวม ทั้งหมดนี้ก็คือ ค่าเตรียมแปลงเรื่องของต้นพันธุ์นะครับแล้วก็เรื่องของระบบน้ำแล้วก็ โรงเรือนตาข่ายพรางแสงนะครับซึ่งก็ ลงทุนไม่ธรรมดาทีเดียวก็ลงทุนเยอะเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น ถ้า ท่าน ผู้ที่กำลังรับฟังอยู่หรือว่าลูกๆหลานๆสนใจที่จะปลูกนั้นก็คงจะไม่ต้องทำใหญ่โตนะครับต้องเริ่มต้นจากเล็กๆก่อน อาจจะต้อง อย่างที่ว่านะครับก็อาจจะทำโรงเรือนสักบนพื้นที่สักประมาณ100-200 ตารางวาก่อนหรือเปล่าคือปลูกแล้วก็นำผลมา ดัดแปลงมาตัดแต่งมาจัดทรงอะไรต่างๆนั่นนะครับ คุณวรารัตน์บอกว่าการปลูกไผ่กวนอิมไม่ยาก เมื่อเตรียมทุกอย่างแล้วก็สามารถที่จะปลูกได้เลยนะครับก็เป็นพืชที่ ชอบดินที่มีความร่วนซุยนะครับดินมีความชื้นสูง ก็จะมีอัตราการเจริญเติบโตที่ดี เมื่อปลูกใหม่ก็ใช้เวลาแค่ประมาณ 5-6 เดือนนะครับก็เริ่มที่จะตัดต้นเอามาขายหรือนำมาแปรรูปได้หากต้องการต้นที่ใหญ่ขึ้นก็ต้องเลี้ยงต่อไปและตัดต้นในกอแต่ละกอ คือเมื่อตัดต้นใน กอแต่ละกอก็จะมีต้นใหม่ขึ้นมาทดแทนเรื่อยๆนั่นก็คือปลูกครั้งเดียวดูแลให้น้ำบำรุงปุ๋ยก็จะสามารถตัดต้นขายสร้างรายได้ตลอดไป คุณวรารัตน์บอกว่าถ้าคิดถึงการลงทุนขั้นต้นก็จะรู้สึกว่าสูงแต่ว่ามันเป็นการลงทุนครั้งเดียวแล้วต่อไปเราไม่ต้องทำอะไรเลยเพียงแต่คอยดูแลให้เขามีความสมบูรณ์พวกโรคแมลงไม่ปรากฏ ไม่เกิดความเสียหายไม่ต้องใช้เคมีอะไรเลย ทุกวันนี้ก็ใช้ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักแล้วก็ทำให้ต้นไผ่กวนอิม เจริญเติบโตได้ดีมากๆนะครับ ไผ่กวนอิมมีโครงสร้างที่อ่อนสามารถจัดแต่งและดัดได้โดยง่ายเมื่อตัดต้นออกมาจากกอแล้วนำมาจัดแต่งแช่น้ำก็สามารถจะแตกใบออกราก จากการแช่อยู่ในน้ำนั้นคือสามารถเจริญเติบโตต่อไปได้อีกเพียงแต่การให้น้ำ ก็อย่าให้แห้งก็แล้วกัน <laughs> คือให้สม่ำเสมอก็จะสามารถจัดแต่งเป็นรูปลักษณ์ต่างๆแล้วก็นำไปวางประดับในบ้าน ในสำนักงานให้ดูสวยงามสดชื่นโดยที่ไม่ต้องดูแลอะไรมากนัก คืออย่างที่บอกนะครับอย่าให้น้ำแห้งก็แล้วกันจะเลี้ยงใบเลี้ยงต้นไว้อย่างไรก็ได้หรือหากจะเลี้ยงเป็นต้นต่อไปก็เพียงแค่นำไปปักชำในดินก็จะออกรากเจริญเติบโตต่อไปได้ คุณวรารัตน์เล่าต่อไปว่า ตอนนี้ก็มาเน้นการแปรรูปเป็นไม้ถักเปียถักสานไม้ดัดไม้พุ่มซึ่ง ตัดมาจากแปลงแล้วก็นำมาแปรรูปซึ่งก็ ช่วงแรกๆนั้นก็ยังทำได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับปัจจุบันนี้ก็พัฒนางานไปได้ เยอะทีเดียวนะครับ สำหรับเรื่องการตลาดนั้นคุณ วรารัตน์บอกว่า ตัดต้นขายก็มีผู้มารับซื้อไม่ได้ไปส่งเองนะครับเขาผู้รับซื้อเขาก็ รับซื้อแล้วก็ไปส่งต่อตลาดในกรุงเทพแล้วก็ไปหลายจังหวัดนั่นนะครับแต่ว่า ตลาดที่คุณวรารัตน์สนใจแล้วก็ทำเองก็คือตลาดต่างประเทศซึ่งก็ไปหาลูกค้าเองโดยร่วมกับเจ้าหน้าที่ภาครัฐในเขตพื้นที่นั่นนะครับก็มุ่งไปที่ หลายๆประเทศนะครับเช่นประเทศอินเดียเนี่ยคุณวรารัตน์บอกว่าประเทศอินเดียนั้นก็เป็นลูกค้ารายใหญ่หมายความว่าคนอินเดียก็มีความสนใจในการที่จะพัฒนาให้ บ้านเรือนฮวงจุ้ยของตัวเองนั้นเป็น อะไรเป็นโชคลาภเหมือนกันนะครับนอกจากนั้นก็จีนไต้หวันญี่ปุ่นก็เป็นตลาดหลักนะครับ ไผ่กวนอิมในประเทศไทยของเราก็มีมาเนิ่นนานนะครับถือว่าเป็นไม้มงคลโดยเฉพาะ ชาวจีนนะครับจะหามาจัดแต่งเอามาปลูกไว้ในบ้าน แล้วก็หาแจกันอันใหญ่ๆมาวางไว้จากนั้นก็เอาไผ่กวนอิมมาปักไว้หรือมา อะไรอะ ที่มาสานมาดัดเอาไว้นั่นนะครับก็ถือว่าเป็นการ เสริมโชคลาภเสริมดวงชะตาภายในบ้านนั่นเองนะครับปัจจุบันนี้ความต้องการใช้ไผ่กวนอิมในลักษณะดังกล่าวในงานพิธีมงคลอะไรต่างๆนานาก็ถือว่าเยอะทีเดียวนั่นนะครับ คุณวรารัตน์เล่าต่อไปว่าความต้องการไผ่กวนอิมมีมากขึ้นตามสภาพสังคมเมืองแล้วก็ตามความตื่นตัวเรื่องไม้มงคลนะครับมีผู้ปลูกไผ่กวนอิมเป็นอาชีพมากขึ้นแล้วก็ตลาดก็กว้างขึ้นมีแม่ค้าที่ปากคลองตลาดบางรายซึ่งซื้อขายไม้ดอกไม้ประดับทำการตลาดอยู่อย่างถาวรไผ่กวนอิมขนาดใหญ่จะมีอยู่ที่ไหนบ้าง ก็ลอง สืบเสาะเอานะครับแต่ว่าสวนของคุณวรารัตน์นี่ก็ไม่ธรรมดานะครับเพราะว่า รายเดียวเนี่ยนะครับทำอยู่บนพื้นที่ถึง50ไร่เลยทีเดียวนะครับโอ้โหปลูกเยอะทีเดียว เพราะฉะนั้นตลาดที่จะรองรับ อะไรไผ่กวนอิมของคุณวรารัตน์ในประเทศจึงไม่พอนั่นเองเพราะว่าผลผลิตมีเยอะนะครับก็จำเป็นต้องบริหารการขายออกไปตลาดต่างประเทศนะครับแต่ว่านอกจากนั้นนะครับไม่ใช่ว่าคุณวรารัตน์จะทำอยู่รายเดียวนะครับในเขตพื้นที่ ที่ว่าเนี่ยครับที่อำเภอ ภูกำยาวกิ่งอำเภอภูกำยาวเนี่ยครับที่ตำบลแม่อิงเนี่ยนะครับก็คุณวรารัตน์ก็ได้เป็นหัวหน้ากลุ่มนะครับแล้วก็มีการรวบรวมคนในพื้นที่นะครับมา ปลูกไผ่กวนอิมรวมกัน บนพื้นที่รวม หลายๆคนนะครับรวมกันก็ปัจจุบันนี้ประมาณ200กว่าไร่เลยทีเดียวนะครับก็ถือว่า ตลาดกำลังเติบโตหรืออย่างไรก็ไม่ทราบนะครับแต่ว่าบางคนที่เขาเคยทำไผ่กวนอิมมานานๆนะครับอย่างเช่นที่ตลาดจตุจักรนั่นนะครับก็ทำกันมาเป็น20ปีแล้วนะครับซึ่งก็รู้สึกว่าอยู่ได้ทีเดียวนะครับจริงๆแล้วไผ่กวนอิมเป็นพืชผลทางการเกษตรที่พวกเราไม่ค่อยจะรู้จักกันเท่าไหร่นะครับตัวลุงเผ่าเองก็ เคยไปเยี่ยมสวนนี้แหละครับสวนของคุณวรารัตน์นี่นะครับแล้วก็เคยไปเยี่ยมอยู่ที่จังหวัดเชียงรายก็ เคยไปเยี่ยมอยู่แค่2รายเท่านั้นนะครับส่วนตลาดในพื้นที่กรุงเทพนั้นที่ตลาดปากคลองตลาดหรือว่าจตุจักรลุงเผ่าก็เคยไปดูเหมือนกันก็มีความเคลื่อนไหวอยู่ตลาดอยู่ตลอดเวลานะครับเป็น เรื่องของฮวงจุ้ยในวงการ เหล่านี้นะครับมันจะมีอยู่ในสังคมเมืองใหญ่ๆนะครับที่มีคนจีนเยอะๆอะไรพวกนี้คนค้าขายเยอะๆอย่างนั้นแหละครับเพราะว่าเขาชอบที่จะหาไม้ไผ่กวนอิมไป ประดับเอาไว้ในบ้านเพื่อความเป็นมงคลของบ้านของตัวเองหรือว่าการค้าขายของตนเองนั่นเองนะครับ ไผ่กวนอิมที่แปรรูปอยู่ในบ้านของคุณวรารัตน์นะครับที่เห็นก็มีหลากหลายลักษณะนะครับมีทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ ขนาดที่เรียกว่าเป็นลักษณะของไม้พุ่มเป็นทำเป็นรูปทรงเจดีย์นะครับหลากหลายขนาดก็วางอยู่ในจานหรือในถ้วยปั้นดินเผาลักษณะอย่างนี้ราคาไม่แพงขายในท้องตลาดก็มีตั้งแต่ราคา10 กว่าบาทไปจนกระทั่ง100 กว่าบาทนะครับได้รับความนิยมจากพวกวัยรุ่นนักเรียนนักศึกษาซึ่งก็ซื้อไปวาง ประดับบนโต๊ะอ่านหนังสือไว้ในห้องหรือว่าก็ยังมีพวกคนหนุ่มสาวออฟฟิศนะครับซื้อไปประดับที่โต๊ะทำงานเพื่อให้น้ำคือเมื่อให้น้ำเป็นประจำต้นไผ่ก็จะออกใบแตกทรงพุ่มดูสวยงามสร้างความสดชื่นให้แก่เจ้าของได้เป็นอย่างดี อีกชนิดหนึ่งซึ่งก็เป็นประเภทไม้ถักสานนะครับก็มีหลากหลายขนาดด้วยเช่นกันนำเอาต้นไผ่กวนอิมตามแต่ขนาดของทรงนะครับมาสักมาถักสานถักไขว้กันไปมาเป็นรูปทรงกระบอกสูงด้านบนก็เป็นใบของไผ่เมื่อนำไปวางในภาชนะ คือเมื่อนำไปวางไว้ในภาชนะดินเผานะครับแล้วเลี้ยงน้ำไว้สม่ำเสมอก็จะสามารถคงตัวและเติบโตอยู่เช่นนั้นได้นานๆซึ่งก็เหมาะสำหรับประดับภายในบ้านสำนักงานนะครับทำให้ดูสวยงามแปลกตาสดชื่นและเป็นไม้มงคลเพราะเป็นไม้ที่เชื่อกันว่า ใครเอาไปวางไว้ในบ้านในที่ทำงานก็จะมีโชคลาภสูงนั่นเองนะครับ คุณวรารัตน์เล่าต่อไปว่านะครับตลาดในประเทศนั้นก็เป็นตลาดที่อยู่ตัวก็คือมีผู้มารับซื้อตัดส่งกันให้อย่างสม่ำเสมอนั่นกัน แต่ว่าตลาดที่ คุณวรารัตน์เขาเน้นก็คือตลาดต่างประเทศซึ่ง เป็นลักษณะของการแปรรูปนั่นนะครับคือพอขึ้นรูปเสร็จเรียบร้อย ก็จะมีวัสดุเลี้ยงน้ำทำให้ต้นสดชื่นอยู่เสมอนะครับจากนั้นก็จะ จัดแพ็คลงกล่อง แล้วก็ เตรียมส่งตามคำสั่งซื้อได้เลยซึ่งแต่ละครั้งก็ คำสั่งซื้อแต่ละงวดก็เป็นปริมาณที่เยอะนั่นนะครับซึ่งก็มีผู้ซื้อหลักอยู่ใน3ประเทศนะครับปัจจุบันก็คือมีอินเดียนะครับญี่ปุ่นแล้วก็อิตาลี นอกจากนั้นก็เสริมเข้ามานะครับประเทศ ฮ่องกงไต้หวันแล้วก็จีนแผ่นดินใหญ่นั่นนะครับซึ่งคุณวรารัตน์ก็บอกว่า กว่าจะมาถึงวันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเหน็ดเหนื่อยสาหัสแล้วก็เดินทางร่วมกับเจ้าหน้าที่ภาครัฐในการไปเปิดตลาดนั่นเองนะครับซึ่งบอกว่าการปลูกไม่ใช่เรื่องยากถ้ามีที่ดินมีทุนก็ปลูกได้เลย แล้วก็ไม่ต้องดูแลอะไรมากก็คือทำหลังคาให้มีพรางแสงหน่อยก็แล้วกันนะครับเขาถึงจะเจริญเติบโตดีเพราะว่าถ้าแสงแดดแรงมากๆเกินไปนั้นก็จะ เจริญเติบโตช้าไปสักหน่อยนั่นเองนะครับเรื่องโรคแมลงไม่มี สำคัญก็คือจะทำอย่างไรที่จะหาตลาดได้นะครับซึ่งก็ จำเป็นจะต้องมองไปที่ตลาด ต่างประเทศเป็นหลักอันนั้นคือตัวเธอนะครับแต่ว่าสำหรับลูกๆหลานๆหรือคนที่สนใจรุ่นใหม่ก็อาจจะมองในตลาดจังหวัดของตัวเองก็พอแล้วก็คืออาจจะทำเป็นรายได้เสริมก็คือปลูกไว้ไม่จำเป็นต้องเป็นบนพื้นที่มากนะครับรู้จักเรื่องการศึกษาเรื่องการแปรรูปสักหน่อยเพราะว่า เดี๋ยวนี้ใน เขาเรียกอะไรใน YouTube ในเน็ตอะไรต่างๆนานามีรูปแบบการจัดทรงอะไรต่างๆให้เราศึกษานะครับเมื่อจัดทรงเสร็จแล้วก็อาจจะเปิดร้านขายทำอะไรในตัวเมืองหรือไปฝากขายในร้านที่เขาทำเกี่ยวกับพวก ดอกไม้ประดับนั่นนะครับซึ่งก็ ไผ่กวนอิมก็เป็นไม้ประดับอีกชนิดหนึ่งซึ่งก็อย่างที่บอกแล้วนะครับว่านักเรียนนักศึกษาแล้วก็คนทำงานก็ชอบที่จะซื้อไปประดับบ้านนั่นเองนะครับ <coughs> ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับลุงเผ่าด้วยนะครับขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับขอให้ดูแลสุขภาพด้วยลูกๆหลานๆทุกคนเมื่อคิดจะทำอะไรตาม ความพอใจความชอบหรือจากที่เราได้เรียนรู้มานั้นขอให้ เริ่มจากเล็กๆแล้วก็มุ่งเรื่องการตลาดนำหน้าก็คือศึกษาเรื่องการตลาดพร้อมแล้วค่อยลงมือนะครับเรื่องไผ่กวนอิมนี้ก็เช่นกันขอให้ดูแลสุขภาพโชคดีทุกท่านสวัสดีครับ เกษตรพารวย
กินลมชมวิว วับวิวเมื่อเจอคุณ